สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญเกี่ยวกับองค์สมเด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 สมเด็จพระราชินีและสมเด็จพระญาณสังวรอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้มากๆเหรียญหนึ่งนะฮะ เรียกว่าเหรียญพระพุทธญาณนเรศนะครับ สร้างในปี 2527 นะครับ แต่บนกล่องเนี่ยจะเขียนว่า 6 รอบ 3 ตุลา 28 นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของสมเด็จญาณอยู่นะครับ ตัวเหรียญเนี่ยมีข้อความปี 27 นะครับ ด้านหลังก็จะมีพระปรมาภิไธยของในหลวงร9กับสมเด็จพระราชินีเป็นภปรกับสกอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูกล่องก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะกล่องเป็นแบบนี้นะ ส่วนตัวเหรียญเนี่ย ด้านหน้าก็ จะเป็น สมเด็จพระญาณนเรศนะฮะ สมเด็จพระญาณนเรศเนี่ยก็คือเอาชื่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ มาใช้นะครับเพื่อยกย่องพระบารมีของพระองค์ท่านที่ช่วยกอบกู้แผ่นดินไทยไว้นะครับ สมเด็จญาณท่านก็เลยนำมาใช้นะครับ แล้วก็สมเด็จพระญาณนเรศเนี่ยเป็นพระประธานที่พระอุโบสถนะฮะ ของวัดญาณสังวรารามชลบุรีนะครับผม ในการสร้างเนี่ยหล่อเมื่อวันที่ 14 สิงหา 2523 ที่คณะรังสีวัดบวรนิเวศนะครับ ในหลวงร9ก็เสด็จพระราชดำเนินไปเททองนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาประดิษฐานเป็นพระ ประธานนะครับ ที่วัดญาณสังวรารามชลบุรีนะครับผม โดยที่นำดินเนี่ย ต่อขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงฐานชุกชีของพระองค์ด้วยนะครับ เพื่อให้เชื่อมต่อกันระหว่างองค์พระกับแผ่นดินนะฮะเพื่อให้พระบารมีเนี่ยกระจายไปทั่วแผ่นดินเลยนะครับผมและที่พระจอมเกตก็จอมพระเกศนะครับ ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะ ทีนี้เรามาดูตัวเหรียญนะครับ ตัวเหรียญเนี่ยด้านหน้าก็จะ เป็น เนี่ยนะฮะ พระพุทธญาณนเรศอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีรูปเหมือนเป็นพุทธบาทแล้วก็มีดอกบัวนะครับแล้วก็มีเขียนว่าพระพุทธญาณนเรศนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะ มีเป็นเหมือนฉัตรนะฮะมีตาของราชวงศ์จักรีแล้วก็มีสัญลักษณ์ภปรของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็มีสัญลักษณ์สกของสมเด็จพระราชินีนาถ ในสมัยนั้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลงดูจากขอบก่อนแล้วกันนะครับรายละเอียดของเหรียญนะครับ ขอบเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย ก็จะเป็นขอบตัดแบบฉีกนะครับเพื่อนๆก็เป็นยุคในสมัยนั้นนะฮะที่ต้องตัดแบบ ไม่ขาดทีเดียวนะครับ เพื่อนลองดูตรงนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนเห็นไหม ขอบของเหรียญนะครับ ก็จะตัดแบบฉีกๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นคลื่นเป็นคลื่นฮะไม่เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เรียบทีเดียวนะครับ เพราะเป็นเทคโนโลยีของประมาณปี 2527-28 นะครับ ทีนี้ก็มาดูห่วงนะครับ ห่วงก็กลมๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะกลมสวยงามเนาะ แล้วห่วงก็สวยนะครับ เดี๋ยวลงดูในรายละเอียดขององค์พระกันเลยละกันนะครับเพื่อนๆ เอาแสงเข้ามาหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพระพุทธญาณนเรศนะครับ ที่ผมบอกนะฮะเป็นแบบปางมารวิชัยที่ถอดแบบมาจากพระพุทธสิหิงค์ของวัดบวรนะครับ เนี่ยนะจะนั่งอยู่เป็นปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยนะเหมือนที่ผมบอกมีเหมือนเป็น พระพุทธบาทนะครับสองเท้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีดอกบัวอยู่เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองดูหน้าขององค์พระสักนิดนะครับ เนี่ยนะครับ ปั๊มออกมาได้สวยงามนะครับถึงจะเป็นเหรียญที่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ นี่นะครับ ทีนี้มาดูข้อความด้านหน้านะครับผม ก็จะเป็นชื่อขององค์พระนะครับ เนี่ยนะครับ เขียนว่าสมเด็จพระพุทธญาณนเรศนะครับ ก็คือใช้ชื่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาตั้งนะครับ เพื่อ ให้น้อมถวายพระเกียรติแด่พระองค์นะครับ นี่นะครับ สมเด็จพระพุทธญาณนเรศนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับเพื่อน ด้านหลังเนี่ยผมชอบมากๆเลย เพราะว่านานๆนะครับที่จะมีเหรียญเนี่ยรวมทั้งสัญลักษณ์ของสกและภปรอยู่ในเหรียญเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านซ้ายมือเราเนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์ภปรของในหลวงร.9นะครับ ส่วนด้านขวามือเราเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์สกของสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในหลวงร.9นะครับ แล้วก็มีฉัตรตรงนี้ก็จะมีโลโก้เป็นราชวงศ์จักรีอยู่ข้างบนนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนรวมในหลวงพระราชินี สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระสังฆราชไว้ในเหรียญเดียวกัน ก็คือมีทั้งหมดอย่างน้อยก็4อย่างนะครับ ที่แบบเป็นมงคลมากๆนะครับ ผมก็เลยชอบเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อความกันนะครับผม ข้อความตรงนี้เขียนว่าวัดญาณสังวรารามนะฮะเหมือนที่ผมบอกนะฮะ วัดนี้เนี่ยสมเด็จพระสังฆราชท่านสร้างตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นสังฆราชนะครับ ตอนท่านเป็นสังฆราชเมื่อปี 32 นะครับผม เมษา 32 เป็นองค์ที่ 19 ของประเทศไทยนะครับ วัดนี้สร้างก่อนนะครับ สร้างในปีเท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่เหรียญเนี่ยออกมาในปี 27 นะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงข้อความที่เป็นพศที่สร้างนะครับ สักนิดนึงนะครับเพื่อน เนี่ยนะผมสังเกตว่าเหรียญเนี่ย ข้อความที่สร้างเนี่ย จะไม่ค่อยติดนะฮะบางทีจะ2527 ตรงเนี้ย จะมีหลุดไปบ้างนะครับ เนี่ยนะเมื่ออีกเหรียญหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยติดเนาะจะติดแบบ บ้างไม่ติดบ้างเนี่ยนะครับ แต่ที่สำคัญที่ผมชอบนี่ก็คือ เนี่ยนะครับสัญลักษณ์ภปรเนี่ยนะฮะแล้วก็สกอยู่คู่กันมีฉัตรราชวงศ์จักรีอยู่ด้านบนสุดนะครับ เป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้รวมสิ่งดีๆไว้ในเหรียญเยอะเลยนะครับ ทั้งในหลวงร.9สมเด็จพระราชินีสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรนะครับโอเคครับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสลองหามาใช้ดูนะครับ น่าใช้มากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ โอเคเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ลากันไปด้วยเหรียญสมเด็จพระ ญาณนเรศเนี่ยนะฮะที่สมเด็จพระสังฆราชท่านสร้างแล้วก็มีโลโก้สัญลักษณ์ของในหลวงพระราชินีอยู่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ